การดำเนินงานในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาของกระทรวงสาธารณสุขได้มีการมุ่งสนองนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโดยการยกระดับคุณภาพบริการด้านสาธารณสุขและสุขภาพของประชาชนโดยพัฒนาเสริมความเข้มแข็งระบบบริการด้านสาธารณสุขอย่างทั่วถึงเท่าเทียมมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกลสกลสัตยาธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมองว่าในช่วงสี่เดือนที่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้มีการปฏิรูปในสี่เรื่องคือการประสานความเข้าใจที่ไม่ตรงกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุขและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ซึ่งขณะนี้พบว่าทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี
นั้นกระทรวงสาธารณสุขเองนั่งอยู่ตรงนี้นะครับไม่ทำงานเฉพาะสุขภาพอย่างเดียวเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเพื่อเศรษฐกิจเพื่อประชาชน ต้องร่วมกันทำทั้งหมด เราจะไม่เป็น จุดที่คนเขาหาว่าไม่หาว่าเป็นคอขวด ที่จะทำให้ งานทุกอย่างประเทศบอกมาติดขัดตรงนี้
ทั้งนี้ได้มีการทำงานเชิงรุกที่เห็นได้ชัดเจนคือสามารถลดอัตราเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีจมน้ำตายลงได้รวมถึงการลดอุบัติเหตุจราจรที่ต้องมีการหาสาเหตุทางระบาดวิทยามากกว่าการรอรับการรักษาเพียงอย่างเดียว
การจัดตั้ง เขาเรียกด่านชุมชนก็เป็นส่วนหนึ่งการรายงานผลที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดเพราะอะไรการรู้สาเหตุเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อกำหนด risk factor ต่างๆและแก้ไข risk นั้น เป็นเรื่องราวที่จำเป็นมาก จนกระทั่งมาถึงระดับประเทศก็คือออกกฎ
สำหรับผลการดำเนินงานที่สำคัญในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีการแก้ปัญหาที่เป็นอัตราการตายสูงสุดคือโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองเนื่องจากโรคหัวใจเป็นสาเหตุการตายอันดับที่หนึ่งของคนไทยจึงจัดให้มีการบริการผ่าตัดหัวใจการสวนหัวใจในโรงพยาบาลศูนย์ภูมิภาค สิบแปด แห่งและขยายบริการให้ยาละลายลิ่มเลือดและยาด้านการแข็งตัวของเลือดในโรงพยาบาลชุมชน สี่ร้อยหกสิบ แห่งรวมทั้งจัดช่องทางด่วนโรคหลอดเลือดสมองในโรงพยาบาลศูนย์ทุกแห่งและในโรงพยาบาลทั่วไปอีกร้อยละเก้าสิบเอ็ด พร้อมทั้งฝึกแพทย์พยาบาลที่จะให้การดูแลผู้ป่วยโรคนี้โดยเฉพาะอีกกว่า สองพัน คน ทั้งยังเตรียมการรับมือความท้าทายใหม่ด้านสุขภาพของประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยระยะสุดท้ายโดยได้จัดบริการสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงจำนวน สามหมื่นห้าพัน คนโดยอบรมผู้ดูแลประมาณ หกพัน คนมีสมุดจดบันทึกสุขภาพประจำตัวผู้สูงอายุเพื่อให้การดูแลต่อเนื่องรวมทั้งจัดทีมหมอครอบครัวกว่า หกหมื่นหกพัน ทีมและให้การดูแลและบริการเชิงรุกถึงบ้านทำให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและอยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรี ในส่วนของการพัฒนาคุณภาพประชากรได้มีการคัดกรองพัฒนาการเด็กในช่วงปฐมวัยกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ราย ซึ่งพบว่ามีพัฒนาการล่าช้าประมาณ เจ็ดพันหกร้อย คน ในจำนวนนี้ได้กระตุ้นการพัฒนาการจนกลับมาเป็นปกติประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ราย นอกจากนี้ยังได้สร้างความเข้มแข็งระบบการเฝ้าระวังป้องกันโรคระบาด ทั้งโรคติดต่อที่เกิดขึ้นใหม่ และโรคที่กลับมาระบาดซ้ำ ทั้งยังส่งเสริมยาสมุนไพรให้มีมาตรฐาน สร้างอาชีพและรายได้เพิ่มให้กับท้องถิ่น และสร้างความยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย